สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ สอนวิธีการลดการสั่นสะเทือนของคลิปวิดีโอของเราครับที่เรา ไปบันทึกวิดีโอมานะครับ ก็เป็นการ แก้ปัญหานะครับ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปมาช่วยนะครับ ก็จะมีแอปตัวนี้ก็จะมีอยู่ในเครื่องครับ ก็คือ แอป Photo นะครับ ก็อยู่ในเครื่องอ่า Android ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ แอป Photo นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็หน้าตาของแอปเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราเลือกวิดีโอ อ่าตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่า วิดีโอเรามีความสั่นสะเทือนอยู่นะครับ เราสามารถแก้ ปัญหาได้นะครับ นี่ครับ หลังจากเราเข้ามาหน้านี้ครับ เราก็ กดไปที่หน้าจอนะครับ จากนั้นเรากดที่แถบข้างล่างครับ เป็นแถบสามเส้นนะครับ เขาเรียกว่าแถบอะไรผมก็ไม่รู้ครับ คือสามเส้นนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ กดไปเลยนะครับ หลังจากเรากดไปแล้วนะครับ เราก็จะมากด แถบตรงนี้ต่อนะครับ คือด้านขวามือข้างล่างนะครับ นี่นะครับ กดไปครับ เขาก็จะทำการโหลดนะครับ เราก็รอเขาโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะกดคำว่าบันทึกสำเนานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังโหลดอยู่นะครับ แล้ว วิดีโอที่เราทำการแก้ไขนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ แกลเลอรี่นะครับ หรือว่าในรูปภาพของเรานะครับ เราก็รอเขาโหลดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการลดการสั่นสะเทือนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปมานะครับ นี่ครับ เรามาดูหลังจากที่เราทำนะครับ ก็ ลดการสั่นสะเทือนได้ดีมากๆนะครับ ผมว่า วิธีนี้นะครับ หรือแอปนี้ ของเขาสุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ